มาแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูจะทอดปีกกลาง มาแล้วเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาทอดปีกกลางแล้วก็จะทำ หน่อไม้ฝรั่งผัดใส่หมู หมูหมูหมูสับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาหมึกสักนิดนึง ร้อนร้อน อืม มาผัดหน่อไม้ฝรั่งกันกันดีกว่าอึ๊บ อึ๊บอือหือด้านนี้มันจะแข็งหน่อยเอาโยนไว้ให้หอยเชอรี่กิน วันนี้จะขอเสนอเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูสามชั้นกับ กับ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  ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูสามชั้นกลับโอ้ยสวัสดีจ้า ทอดปีกกลางไก่แล้วก็แดดเดียวนะแล้วก็มีทอดหมูสามชั้นแดดเดียว หนูว่าแดดเดียวมันอร่อยกว่า มันจะอร่อยกว่าอันนี้นิดนึง เขาเรียกอะไรอร่อยกว่า อร่อยกว่าแบบหมักแล้วทอดเลยไง ผัดใส่ปลาหมึกด้วย ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่ปลาหมึกนิดนึง เมื่อวานสั่งหมูกระทะมากิน ก็เลยแบบมันเหลือนิดนึงก็เลย เอามาผัดใส่กับหน่อไม้ฝรั่งด้วยเลยดีกว่า กับหมูบด นี่ มาเดี๋ยวเราจะโอ้ยสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาห้าโมงเย็นแล้ว ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว ร้อนไม่รีบไม่รีบแฟนคลับยังทยอยเข้ามาดูกันอยู่แป๊บหนึ่ง ไม่รีบนะคะไม่รีบนะคะเดี๋ยวหนูจะทอดหมูแดดเดียวก่อนนะเออเดี๋ยวทอดทอดปีกกลางไก่แดดเดียวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวทอดหมูแดดเดียวแล้วก็เดี๋ยวค่อยผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูเพราะว่าตอนนี้หนูนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวทุบกระเทียมก่อน ลืมเรายังไม่ได้ทุบกระเทียมเลย ครับอืม ผัดใส่รวมกันไปเลยแล้วก็ทุบกระเทียมใส่ไปในนี้ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางวันเลย เนื่องจากแบบ อืมเนื่องจากแบบวันนี้แบบเหนื่อยทั้งวันเลย เพิ่งจะมีเวลายังไม่ได้กินข้าวเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวเองวันนี้ อืมอืม อืมอย่างนี้ต้องใช้พริกด้วยนะ เอาพริกไว้ไหนวะเนี่ยโอ้ไม่ได้ไปเก็บพริกที่ต้นอย่างนี้ต้องไปเก็บพริกที่ต้นกันทุกคน ผัดใส่พริกด้วยจะอร่อยเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกกินแอมที่หลังได้เดี๋ยวไปเด็ดพริกแล้วกินกินแกล้มกับผัดเนี่ย เฮ้ยแต่อย่าเลยเออแต่ก็ดีเหมือนกันนะกินปีกกลางไก่ ข้าวเหนียว เราผัดกันก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยเนาะ แล้วค่อยทอดปีกกลาง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแฟนคลับตัวจริงก็ยัง ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ อืม ร้อนมาก ขนาดเพิ่งอาบน้ำนะเนี่ยสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยค่ะ ขนาดเพิ่งอาบน้ำ ทำไมดูเราอ้วนๆ <laughs> นางใกล้ไปมั้งเนี่ยตัวจริงไม่อ้วนนะหนักแค่ประมาณสี่สิบกว่าเลยดูตัวเองอ้วนมาก <laughs> ที่บ้านค่ะอยู่ที่บ้านทุกคนอยู่ที่บ้านค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อืมสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปีกกลางกัน ป่ะผัดอันนี้กันดีกว่า สวัสดีนะคะทุกคนโอ้ <laughs> มา ขออนุญาตผัดเออหนูเก็บ เก็บปืนยิงแก๊สไปไว้ไหนนอ เราจะมาทอดปีกกลางกันแล้วแต่หนูลืมว่าหนูเก็บปืนยิงแก๊สไปไว้ไหนเพิ่งจะได้เก็บ ไล่เก็บแล้วหาหาปืนยิงแก๊สไม่เจอ อ้าวเอาปืนยิงแก๊สไว้ไหนวะ จะได้ทำกับข้าวไหมเนี่ย เดี๋ยวแล้ว มาเร็วมาแล้วค่ะเก็บเองหาเองไม่เจอ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตทอดปีกกลางก่อนเลย มาค่ะทุกคนนี่อันนี้ปีกกลางไก่แดดเดียว หมักเองทำเองฝีมือ หมักเองก็อร่อยอยู่นะทุกคน ทอดปีกกลางทอดปีกกลาง นึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้วทอดทีเดียวหมดเลยนะ นี่ อันนี้หนึ่งโลนะคะเนี่ย เดี๋ยวทอดปีกกลางเสร็จแล้วเราค่อยมา เดี๋ยวหนูทอดปีกกลางเสร็จแล้วค่อยผัดหน่อไม้ฝรั่งกับกุ้งนะคะทุกคน นี่คือเมนูทอดปีกกลางไก่สีมันจะเหลืองอร่อยมากปีกกลาง กินกับข้าวเหนียวด้วยกัน ใช้น้ำมันตาองุ่นจะไม่ค่อยติดกระทะสักเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็รอสุก เดี๋ยวทอดเทียบทอดปีกกลางเสร็จแล้วเราก็ทอดหมูแดดเดียว เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวเหนียวกัน กินกับพริกกินกับกระเทียมก็อร่อยนะหมูแดดเดียวยังไม่ได้เก็บพริกเลย ยังไม่ได้ไปเก็บพริก สวัสดีจ้าทุกคน นี่หน้าตาวันนี้ขอเสนอเมนูทอดปีกกลางไก่แดดเดียวกับหมูแดดเดียว นี่เหลืองมาก ทอดนิดเดียวก็เหลืองอ่ะ อืม ชอบกินมาก หนูชอบแบบว่าทำแดดเดียวก่อนแล้วค่อยมากิน ถ้าเกิดว่าทำแบบหมักแล้วทอดเลยหนูว่ามันไม่ไม่ค่อยอร่อย พอได้ลองกินไก่แดดเดียวของตัวเองแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ไม่อยากกินแบบหมักแล้วทอดเลยอ่ะ และอย่างนะไก่แดดเดียวนี่สามารถอยู่ได้นานด้วย มันอยู่ได้นาน มันอยู่ได้นานทุกคน นี่แล้วสีสันนะหน้าตามันจะเหลืองมาก เหลืองกว่าแบบ และอย่างมันไม่ติดกระทะทุกคน ปีกไก่แดดเดียวเนี่ย ถ้าทำแดดเดียวมันจะไม่ติดกระทะ หนูติดใจเลยอะทำครั้งแรกปุ๊บคือแบบโอ้โห รสชาติก็โอเคเลย ให้ใครกินก็มีแต่คนบอกอร่อย อันนี้หนูก็ชอบกินสูตรกระเทียมพริกไทย แต่หนูก็จะทำไว้สองสูตรนะ สูตรอ่าใส่ซอสพริกก็มี แต่พอดีอันนี้เราทำกินไง หนูก็หนูชอบกินกระเทียมพริกไทย หนูก็กินกระเทียมพริกไทยนี่แหละ อ่าดูดีหน้าตาสีสันมันจะเหลืองดีมาก จะเหลืองแบบ แบบสีสันหน้าตาน่ากินเลยอ่ะ มันจะไม่ติดกระทะดีกว่าแบบทอดแล้วหมักเลย มันจะติดกระทะหน่อยอันนั้น นี่หนูจะทอดให้เหลืองๆ กระทงกระเทียมเขาจะแบบพอดีเป๊ะเลยนะ ว้าย <laughs> กระเด้งดีจังเลย อันนั้นไปไหนวะเนี่ย เอาวันนี้ร้านเก็บเอาไว้ไว้ไหนวะกระชอนกระชอนเจอแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคน นี่เหลืองพอดีเลย ว้าย ร้อนมาก โอ้โห ไฟมันขึ้นแรงค่ะวะ <laughs> นี่เหลืองมาก เหลืองกว่า เหลืองกว่าแบบทอดแล้วหมักเลยอ่ะ หมักแล้วทอดเลยอ่ะ กระทงกระเทียมจะแบบพอดีมากเลยเป๊ะ กรอบ นิ่ม ไม่เชื่อทุกคนลองทำกินดูได้นะ ปีกไก่แดดเดียวอ่ะ หมักอ่ะ สุดยอด นี่ดูหน้าตาก่อน เหลืองมากทุกคนเหลืองมาก ทำปีกไก่แดดเดียวเดี๋ยววันนี้หนูจะกินกับข้าวเหนียวแล้วหนูก็จะทำหมูแดดเดียวไว้ว่าจะทำกินว่าจะกินกับข้าวเหนียวอ่ะ หนูนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะผัดหน่อไม้ฝรั่งกับหมูหมูบด อันนี้หมูแดดเดียว อืม หมักสูตรตัวเองอะกระเทียมพริกไทย นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วใช้หม้อหม้อนึ่งไฟฟ้า อืมหอมมากคนอะไรทำกับข้าวหอมหอม หมูแดดเดียวของฉันหอมมาก พี่ดูดิสีมันอะเหลืองมากเลยนะปีกไก่อะ ปั๊บนี่ นั่นนี่หน้าตาน่ากินมากปีกไก่ของฉันปีกไก่แดดเดียวเดี๋ยวเราจะไปกินกับอ่าร้อนร้อน นี่เดี๋ยวเราจะไปกินกับอ่าข้าวเหนียวดูข้าวเหนียวสุกหรือยัง หอมมากเนื้อหมูแดดเดียวของเราก็ หมูแดดเดียวมันก็หอม ทอดแบบว่าให้แห้งๆหน่อย นี่วันนี้วันเสาร์ นี่หมูแดดเดียวหมูแดดเดียวเนื้อเหลืองมากเลย นี่ หนูหมักยังไงก็ไม่รู้เนื้อเหลืองเหลืองน่ากินจัง อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ นี่ดูสิเนื้อเหลืองมากอันนี้สำหรับอันนี้ก็คือ หมูแดดเดียว แล้วหนูเอาน้ำมันเทใส่ก่อน นี่นะครับทุกคน อืม มาแล้วมาแล้วใส่น้ำปลาชูรสซอสหอยด้วย เมื่อก่อนหนูหมักหมูหมักไก่หนูจะใส่ซอสหอยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ อุ้ยหอมมาก ทอดกระเทียมหอมมาก ทำไมวันนี้หนูมันหอมหรือเราหิวก็ไม่รู้เนี่ย ขอบคุณแชร์ไลค์ค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันหอมหรือว่าเราหิว เพราะว่าหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย หนูกินก๋วยเตี๋ยวไปชามเดียวเอง ก็เลยไม่รู้ว่ามันหอมหรือเราหิวเลย เจียวกระเทียมให้แบบหอมๆเหลืองๆก่อน อืมหอมมาก ใส่หมูบดเข้าไป ปลาหมึกนิดนึง ใส่หน่อไม้ฝรั่งเข้าไปเลย เพราะว่า อุ้ยฝน เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งมันก็จะสุกช้าหน่อยนึง ขออนุญาตใส่หน่อไม้ฝรั่งไปเลยนะคะ โหดูหน้าตาน่ากินจริงๆเลย ใส่น้ำปลา อืมพอแล้วเดี๋ยวเค็ม ใส่ชูรส ไปเอาช้อนฉันไปไหนเนี่ย หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้หน่อย ใส่น้ำปลาตอนนี้เราก็ใส่ชูรส รอบไป รอบ คั่วตอนนี้เราก็รอสุกรอสุกแล้วเราก็กินได้หนูใส่ซอสหอยด้วยนิดนึง ปั๊บปั๊บปั๊บ สุดยอดหอมเหลือเกินเมนูกับข้าวเย็นนี้เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวหนูจะต้องเดินไปเก็บพริกก่อนเดี๋ยวอีกสักพักไปเจอกันในไลฟ์ใหม่ ตอนที่เรากินข้าวหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ข้าวเหนียวมันสุกหรือยัง ไม่ได้เก็บใบกะเพรามาใส่นะใส่ใบกะเพราด้วยก็อร่อย แต่แรกกะจะซื้อกุ้งนะไม่ได้ซื้อซื้อกุ้งมาใส่ ผัดหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ ชอบกินมากหนูเป็นคนที่ชอบกินผักมากๆเลย อืม พอสุกแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวหนูจะไปเก็บพริกก่อนนะแล้วก็ไปดูข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกสักพักค่อยมาเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ